เดี๋ยวเราจะพาชมหน้างาน Enjoy Home Phase 8 หลังที่ 7 นะครับว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับผม Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร ซ้ายมือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่ 12 หลังเท่านั้นนะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ 7 ลูกค้าจับจองแล้วนะครับวันนี้เราก่อเสาโชว์ตรงเฉลียงหน้าบ้าน อิฐมอนหรือว่าอิฐแดงทั้งหลัง สวยงามมาตรฐานแข็งแรงแน่นอน เมื่อวานนี้มีการเทบันไดเพิ่มนะครับ เข้ามาด้านใน ก่อผนังครับผมนี่แผงห้องรับแขกเต็มแล้วนะครับ แผงนี้ก็ เกือบที่จะเต็มแล้ว มี คานเอ็นเสาเอ็นเรียบร้อย เห็นไหมครับ นี่ห้องนอน ใหญ่ด้านหน้าที่จะมองเห็นที่จอดรถในโอกาสต่อไป อันนี้บริเวณ ห้องน้ำรวม ห้องนอนที่2ห้องนอนที่3ด้านในแล้วก็ห้องครัวนะครับผม วันนี้มีการก่อผนังหลายๆจุดแล้วก็เท คานเอ็นเสาเอ็น โดยรวมประมาณนี้นะครับ Enjoy Home เฟส 8 หลังที่ 7ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าจับจองแล้วนะครับหลังนี้ นี่อิฐแดงทั้งหลัง โอเคนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ Enjoy Home ชีวิตที่ Enjoy Home ชีวิตที่ Enjoy ดิEnjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนอำเภอขามทะเลสอ ตรงมา 200 เมตรซ้ายมือติดถนนลาดยางเฟสนี้ VIP สุดๆมีเพียงแค่ 12 หลังเท่านั้น เชิญชมบ้านจริงได้นะครับ นี่อันนี้หลังที่ 7ท่านเจ้าของบ้านชมอยู่หรือเปล่าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย